สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่รายการ SkizzTV นะครับรายการที่คนหน้าตาไม่ดีก็ดูได้นะครับนะเพราะฉะนั้นณเดชน์กับยาย่าก็สามารถดูช่องผมได้เช่นกันแน่รอแป๊บก็สำหรับตอนนี้นะครับอยู่กับเกมที่มีชื่อว่า Electric Man นะครับ สอง เอช เอส นะครับนะถ้าจะอ่านแบบภาษาอังกฤษก็ ทู เอช นะครับนะดูเป็น international ขึ้นมานิดนึงนะก็สำหรับเกมนี้นะครับเป็นเกมที่เก่าเก่ามากๆเลยนะครับตั้งแต่สมัยผมนั้นยังหัวกินเกรียนนะครับทุกๆเที่ยงนี่จะวิ่งไปห้องสมุดนะไปแย่งคนอื่นนะครับเพื่อจองคอมพิวเตอร์ในห้องสมุดนะอันนี้คอมเรานะครับจำได้นะอันนี้คอมหมานคอมหมานอะไรประมาณนี้นะชอบแอบลงเกมไว้ในห้องสมุดเป็นประจำนะครับก็เกมนี้เป็นสมัยนั้นเลยนะครับนานมากๆนะโอเค ก็สามารถตั้งชื่อตัวละครได้นะครับในการที่จะตั้งเจ้ายอดยุทธของเรานะฮะเราจะตั้งชื่อว่ากระจูบินนะกระจูบิน <laughs> กระจูบิน พร้อมกับสามารถเลือกออร่าหน้าไม่บอกของเราได้ด้วยนะครับเอาเป็นลมปราณสีฟ้าแล้วกันนะครับ ส่วนอันที่สามนี่เป็นเลือกระดับความยากง่ายนะฮะระหว่างคำว่า pro นะครับกับคำว่า easy นะครับเราจะเลือกคำว่า normal แล้วกันปานกลางนะฮะ normal life โอเคครับก็เข้ามาสู่ในตัวเกมกันแล้วนะฮะจะเริ่มด้วยการฝึกสอนนะครับโดยที่เกมนี้เนี่ยเราจะได้รับบทเป็นไอ้ก้างนะครับหรือว่าไอ้แห้งที่เป็นโครงกระดูกเดินได้อยู่ข้างล่างนี้นะครับในการต่อสู้กับคนอื่นนะครับแล้วก็ผ่านด่านไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับก็เราต้องเป็นจอมยุทธนะฮะใส่วิชาต่างๆอัดคู่ต่อสู้นะแล้วก็ผ่านด่านโดยที่เกมนี้เนี่ยถึงแม้มันจะเก่านะครับแต่ว่ามันยังคงความมันไว้อยู่นะเก่าแต่เก่าโอเคเริ่มด้วยการฝึกสอนนะครับง่ายๆวิ่งซ้ายแล้วก็วิ่งขวานะฮะเด้งหน้าเด้งหลังกระเด็บกระเด็บนะแล้วก็มันสอนการหลบหลีกนะครับจะเป็นการกดลูกศรล่างเน่จวบนะเป็นการรังแกสัตว์อย่างหนึ่งนะฮะหรือว่า ตีลังกาทุยโอเคครับผมบทเรียนที่สามนะฮะเป็นการต่อสู้โจมตีชาวบ้านนะครับหรือว่าการรังแกนั่นเองนะฮะจะมีตั้งแต่การต่อยนะครับแล้วก็การเตะนะกระโดดเตะนี่จระเข้ฟาดหางก็ได้แล้วก็การทุ่มทุ่มอยู่ในใจนะมีมีมาแบบทดลองทดลองแบบเซิร์ฟเซิร์ฟนะครับเซิร์ฟเซิร์ฟ ตีเข่าก็ได้อ่าอยากจะไม้อึ๊ก เราสามารถใส่วรยุทธ์ได้นี่อึ๊บ อือพายุหัดหมื่นลี้โตมีชื่อ มีตั้งชื่อให้ด้วยนะครับ แล้วก็เราสามารถที่จะเปลี่ยนท่าโจมตีได้นะฮะเวลาเราแบบมีศัตรูกระหนาบข้างอะไรอย่างนี้มันก็จะเปลี่ยนท่าไปด้วยนะครับ แล้วก็ยังมีท่าพิเศษนะครับที่ต้องใช้ battery point นะฮะคือเจ้ามุมบนซ้ายเนี่ยจะมีค่าความสามารถในการใช้ท่าไม้ตายอยู่นั่นเองนะครับโดยการกดปุ่ม คิว ดับเบิลยู อี นะ อย่างเช่นอย่างเช่นอันนี้อึสอึสนะ เตะก็ได้ เตะบิน เตะบินนี่บินบินเตะเอาทะลุฉากทะลุฉากอื้อจ่อ โดยที่ทุกครั้งที่ใช้ท่าไม้ตายนะครับมันจะเป็นการ slow motion ไปในตัวด้วยนะ โอเค เข้าสู่สนามจริงเลยดีกว่านะครับมัวแต่ training อยู่นั่นแหละ นะโดยที่มันจะแบ่งเป็นรอบนะครับหนึ่งรอบจะมีสี่ด่านนะฮะโดยแต่ละด่านก็จะยากขึ้นไปเรื่อยๆนะครับนะแล้วก็แต่ละรอบเนี่ยก็จะยากขึ้นไปทวีคูณเช่นกันเซิร์ฟเซิร์ฟด้วยด่านแรกกันดีกว่าสองหนึ่งอ่านับเกินวิหนึ่ง <laughs> เอาละเว้ยนะไอหัวแดงหลบนะครับต้องใช้วิทยายุทธเดี๋ยวเดี๋ยวตั้งชื่อก่อนพายุหัดร้อยลี้นะ บาทาสลาตันเนี่ย <laughs> บาทาสลาตัน แจก นี่มีเยอะนะครับตีน ตีนนี่ตีนล็อกหลบปับปับปับปาบจับตีเข่านะยะ ยะเฮ้ยเอาโยนไปไหนเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวยะจ้า ว่าไงว่าไงว่าไงถ้าไม่ตาย <laughs> เตะบินเลยโอ้ยังไม่ตายแจกแจก ปาบปาบปาบนะ นอนนอนไปเด้ เป็นไง นะ easy นะฮะด่านแรก ชิวๆมาก นะครับก็เป็นการเซิร์ฟเซิร์ฟไปก่อนนะมันจะยากขึ้นไปเรื่อยๆอย่างที่ผมบอกนะครับกับด่านสอง The Frozen นะเอลซ่าละมึงทีนี้ สาม สอง หนึ่งมาเลยนะพวกเด็กหัวโปก แจกแจกกิ้งตีลกาแหมทำร้ายกามาก รังแกสัตว์สอ จุบเยอะอ่าวู้ ตีนไหมครับนะ บาทาสลาตันนะ คว้างไปแล้วนะคว้าคว้างอีกทีหนึ่งล็อกหลบ <laughs> ตกมาตกมา เชื่อ แวบเอาเดี๋ยวเดี๋ยวหลบหลบต่อยพร้อมต่อยพร้อมนะตีลังกานี่ก็มี <laughs> ตีลังกานี่ก็มี damage ด้วยเหรอวะ นะฮึจะอือนี่ หมัดชุดหมัดชุดนะ นี่แน่วิวปั๊บอ้าวไม่โดนหัวมันสามารถเอ่อทุ่มไปแล้วโดนหัวตัวเองได้ด้วยนะครับนะอาทิเช่นนี่ <laughs> แบบนี้ นะไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวตายนี่เตะ ฟาดหางฟาดหาง easy มาในด่านที่สามนะครับ เป็นไอ้ก้างหัวม่วง นะแต่ละด่านนี่ก็สามารถเปลี่ยนเพลงไปได้เรื่อยๆด้วยนะฮะขยันหาจริงๆกับคนทำเนี่ย จุ๊บอ่ะ คิดว่าเป็นทรานฟอร์เมอร์หรือยังไงดีเซปติคอนเหรอลูกนะล็อกหลบล็อกหลบนะมาแล้วเตะส่งกลับไปนู่น เลี้ยงส่งกับความปวดร้าวความเศร้าจำเอาเจ็บถอยก่อนลูกชอบ ตีนนี่แจก แจกตีเข่าเอาไม่ใช่ ป้าบเอาเดี๋ยวเดี๋ยว ทุ่มหนึ่งนะหนึ่งทุ่ม นะทุ่มครึ่งเอา จับไม่ได้ได้ไงทุ่มครึ่งเอาจะไปตีเข่าเฉยชึบหลบ อาอือเอาอันนี้ไม่ล้ม แจกแจกแจกอ่ะ นี่เป็น หมัดสราตันนะตัน ตันหน้า <laughs> ยอดหน้าเลยโอ้โห ลอยไปนู่นเลยนะครับนะมาถึงด่านสุดท้ายในรอบหนึ่งแล้ว ด่านสุดท้ายเลยนะสุดท้ายกับ The Toxic คิดว่าเป็นเบนเทนหรือยังไง มาเลยน้องชาย <laughs> ร็อกหลบ คิดว่าเป็นลิกินพาร์คเหรอใส่หน้ากากหน่อยฮะ รู้จักไหมฮะลิกินพาร์ค เด็กรุ่นใหม่นี่จะรู้จักกันหรือเปล่า รู้จักกันหรือเปล่า รู้จักกันหรือเปล่า ยอดเออลังกาหลังลังกาหลังเออแจกผมว่ากระโดดเตะเนี่ยนะคุ้มสุดละ แต่มันเบานะฮะ มันเบาไปแล้วเออ ว้าว ปับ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 เดี๋ยวเดี๋ยวทุ่มทุ่มหนึ่งหนึ่งทุ่มโอ๊ย <laughs> ลงมากลางวงอืออือเดี๋ยวเดี๋ยวอัด อัดอีตัวใกล้ตายก่อนนะใกล้ตายยัง ตีเข่าตีใครตีเข่ากอดคอตีเข่านะ มาทำไมลูกนะ ยังมีผู้เหลือรอดยังมีผู้เหลือรอด อ่า easy มาถึงรอบสองแล้วนะครับนะศัตรูก็จะมีอะไรแปลกใหม่มาเรื่อยๆนะครับก็จะเก่งขึ้นนั่นเอง นะ อันนี้อะไรเนี่ยด่านแรกเนี่ยเป็นซากปรักหักพัง โอ้โห <laughs> อันนี้มันวอลอีนี่หว่า <laughs> เคยดูไหมวอลอีนะเออเออเครื่องจักรน้อยกู้โลก กู้โลกเหรอ เตะส่งอุ้ยลอยลอยโอ้โหจอมยุทธมาก จันเจ้าแบบโมบโมบเออ อ้าวความ เตะส่งกลับไปนู่นเลยเฮ้ยมี อีเอื้อมตัวหลบ หลบเหรอหลบเหรอ นี่นะสราตันปับปับปับทำไมตัวนี้มันมีเกาะวะเนี่ยชึบ นี่นะเออเออเออ หลบ ทุ่มสองทุ่มสามทุ่ม <laughs> ไม่โดน เจ็บนะเว้ยอ้าวโห ลังกาหลังอย่างเมสซี่เมสซี่โรนัลโดโรเบโตคาร์ลอสโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นจะตายจะตาย ฮึบ ทับทุ่มมันจะยีนี่แหละหลบหลบ แล้วก็กระโดดทีบกระโดดทีบเอาทีละตัวทีละตัวชึบหลบเดี๋ยวไม่งั้นตายแน่ ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว หลบก่อนพระเอกมาจ้า ไม่ยอมหรอกเว้ยไม่ยอมเว้ย มาทำไมล่ะลูก อึบนะแจกแจกแจก จับทุ่มยักอย่าเฮ้ย อือลบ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 อะไรของแก เออ ว้าว โอ้เกือบตาย มันอึดขึ้นมากเลยนะครับมาด่านที่สอง ตัวอะไรแดงๆอันนี้อักษรอะไรเนี่ย อ่านว่า กล้วยปิ้งใช้ที่ไหนโอ้โหแล้วเพลงแบบ <laughs> เพลงแบบดักกันฟอร์ส โอ้โหชาวล็อกของแท้นั่นนี่หว่าโกดไรเดอร์ได้ยังไงอือเตะคว่ำเตะคว่ำโอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บโอ้ยเจ็บโอ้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 ยเจ็บเนี่ย เพลงนี้มันดักกันฟอร์สดักกันฟอร์สเนี่ยเนี่ยเนี่ย รอบด้านรอบด้านรอบด้านสามร้อยหกสิบองศาเข้ามานี่ไม่ไหวไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว จับ เลี้ยงส่งจับความปวดร้าวอือถอยทีเออเดี๋ยวเดี๋ยว มันมันมาเยี่ยมยืนย่ำ ยืนย่ำยืนย่ำได้ยังไง สอกกลับเนี่ย ไปเลย นี่สู่ความเวิ้งว้าง สู่ความเวิ้งว้าง น่า ตายคู่กันสามศพ ตายคู่อะไรตายขี้ นะฮะผ่านไปอย่างไวเกมนี้ใช้พลังงานเยอะนะครับในการตะเบงเสียงชึบ คือช่วงนี้นี่ ที่อัพคลิปช้าไม่ใช่เพราะอะไรเน็ตมันกากกากเข้าใจไหมเข้าใจไหมนะเปรียบไอ้พวกนี้เป็นแบบพวก เด็กกากนะที่มันชอบมาทวงคลิปนะทำไมไม่อัพคลิปไอ้บ้าก็บอกแล้วว่าเน็ตมันไม่ดีเข้าใจหรือไม่ตบแบบนี้ถึงจะเข้าใจใช่ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโดนโดน โดนทำทำร้าย ชีวิตแค่โดนทำร้ายอือ เลี้ยงส่งถีบส่ง มีเยอะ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  ถีบซ้ายถีบขวาถีบหน้าแล้วก็ถีบหลังแล้วก็จับทุ่มอีกสักหนึ่งทีตบหน้าไปติดกำแพงหนูเลยจ้าสุด นี่นะถีบทรงถีบทรงป้าบป้าบมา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 ตีเข่าตีเข่าลุกมาก็ตีเข่า ยากเฮ้ยแบบบัวขาวว้าว ด่านสี่อย่างรวดเร็วนะฮะ ตัวอะไรก็ไม่รู้ สามสองโอ้โห Green Lantern เหรอ เดี๋ยวนะ ไม่ใช่ละอันนี้มันเบนเทนเบนเทน ทรงผมนี่เด็กแว้นแล้วเกิน อย่างกระซ่อมเลยเอามานี่ เฮ้ยเฮ้ยมันมันหลบได้ด้วยว่ะ มันหลบลูกเตะได้ด้วยฮะเมื่อกี้เห็นนะตานั่นไงมีหลบปีหลบด้วยเหรอ ตีเตะ slow motion ยังยังเพื่อนลอยไปยังไม่เข้าใจอีกหรือไง นี่ ตัวนี้ มันมีตัวหัวหน้าด้วยนะครับแต่ละด่านจะมีตัวที่เลือดเยอะที่สุดนั่นเองอะไรอะไรอะไรสู้เหรอ สู้เหรอโอ้ยเจ็บเจ็บ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บโอ้ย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 เจ็บลอยป้าบลบ ทิปอุ้ยหลบมันมันหลบกันทุกคนเลยเว้ย อือนะ อือมีหลบ จะหลบได้สักกี่น้ำสักกี่น้ำนี่ นี่ลังกาหลังก็มา อือโอ้ย จระเข้ฟาดหางจระเข้ฟาดเอาหนีหนีไปไหนล่ะลูกขอปิดแบบสวยขอปิดสวย สวยสวย ทีมส่งไปนู่นเลย น่า ด่านสามแล้วนะครับ อันนี้อะไรเนี่ย The Blind สามนินจาเต่าเหรอ B L I N D เนี่ย Blind แปลว่าตาบอด นะโอ้ปิดปิดหน้าปิดตามาสู้เหยียดหยามเกียรติยศเกินไปแล้วน้องชาย เกินไปแล้ว ทุ่มหนึ่งทุ่มสองทุ่มสามสามทุ่มเลยแบบนี้ <laughs> เอาสี่ทุ่มได้ไหมอะแถมฟรีกูก็คัน เนี่ย ถีบส่งโอ้โหมีหลบมีหลบหลบเหรอลูก ฮึบฮึบลังกานี่ตีนแจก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 เอาว่าวไม่โดน ชืบคว้างระเบิดไปแล้วอ้าวเอา <laughs> ลงใส่หัวมันเลยนี่ไอตัวหัวหน้านี่จะอึดกว่าชาวบ้าน อึดกว่าชาวบ้านเหรอลูก ขอทุ่มแบบ slow motion ตบหน้า ติดกำแพง หน้า กำถูกกำแพงกำแพงทำไมต้องกำแพง หน้ากากกันแก๊ส ทีนี้นี่มาเยอะเก่งไม่กลัวกลุ่มมาเยอะนี่แหละไม่ใช่อะไรน้องชายเดี๋ยวเฮ้ย ยืบหมบหมบ slow motion เฮ้ย เตะกาบโอ้โหลอยไปนู่น เราเราก็ลอยคืน ลอยคืนรู้จักแต่ลอยคีนลอยคีนรู้จักไหมครับ นักบอลยุคเก่านี่ นี่หลบ ถีบส่งวุบ เตะส่ง ส่งทุกอย่างบริการส่งฟรี อี เอ็ม เอส you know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  ชึบ ยืเฮ้ย ตบหน้าไม่ตรงนี้นี่แหละล็อกหลบล็อกหลบดิจิตอลดิจิตอลนะล็อกหลบแบบเต็ดไฟเบอร์นะครับรุนแรงไฟเบอร์ สาม บี บี ช่วงนี้กำลังมาแรงลังกาหลังแบบโรนัลโดเมสซี่โรเบโตเจ้ยทำไมมันโอโอหมดเลยวะพวกนักบอลเนี่ย ใช่ไหมน้องชาย ไอแวน ว้าว อันนี้อะไรเนี่ยหนึ่ง อ๋อ ช้อนซ่อม มนุษย์ช้อนซ่อมช้อนซ่อมหลบหลบเจ้ยหนึ่งทุ่มทุ่มก่อนหนึ่งทุ่มสองทุ่มสามทุ่มสี่ทุ่มโอ้ย <laughs> โดนหัวตัวเองเออนั่นแหละ เดี๋ยว อย่าเฮ้ยอย่าเฮ้ยนี่เรียนมาจากบัวขาวบัวขาวทำไมตัวดำ บัวขาวทำไมตัวดำเป็นคำตอบที่หาได้ยากมากเลยจ้า ตบนี่ไม่ตบเลยตบได้บาทาแต่เมื่อกี้อึ๊ส จระเข้ฟาดหาง โอ๊ย เจ็บปวดรวดร้าวเหลือเกินมีก้มหลบมีก้มหลบนี่แหละทุ่มพร้อมเตะพร้อมทุ่มนะเป็นพ่อบุญทุ่มอยู่แล้วหลบหลบ พ่อบุญทุ่ม you know ชิบ เตะส่งเตะส่งล็อกหลบเหรอล็อกหลบเหรอ นี่แหละ จ้าเฮ้ย มา ออนฮอตตัดมาที่ราวสี่เลยแล้วกันนะครับตอนนี้นะเพราะว่าด่านสามนี้มีแต่อะไรจำเจจำเจ อันนี้มี tech team นี่คืออะไรวะ อะไร tech team อะไรคือ tech team ทีมวิศวะเหรอ โอ้ <laughs> มาเป็น ชุดมะนาวต่างดุษมนุษย์ต่างดาวนะนักยานอวกาศอยู่ข้างนอกนู่นอัดอัดอัด อ่าเจ้าเฮ้ย ล่องลอยผ่าเมคานี่เป็นไงชื่อเท่ชื่อท่าชื่อเท่อะไรล่ะ จะ ย่า เตะเอาเตะโอ้โหมีล็อกหลบทุ่มสองทุ่มเอาลงชวาบ ชวาบโอ๊ย มันอะไรปล่อยแสงสีเขียวๆวะเนี่ย คืออะไรวะ เป็นอะไรกันขายมิรินด้าเหรอน้อง โฆษณาเหรอโฆษณา ตบแบบเจ๊จูเลย <laughs> เจ๊จูเจ๊จูวัสดุก่อสร้าง มายายอย่าเฮ้ย ไอ้ทุกครั้งที่มันปล่อยแสงเนี่ยมันจะเป็นการฮิวของพวกมันนั่นเอง เข้าใจเหรอน้องแบบนี้ต้องลังกาหลังแล้ว โอ๊ยยืนแรกเออ โธ่ สู้ไม่ได้ เดี๋ยวลองเปลี่ยนเป็นด่านไอ้นี่แล้วกันนะ กลับมาด่านภาษาโรตีภาษาโรตีแต่เป็นชาวล็อกมากันห้าตัวเลยเหรอ ห้าตัวเลยเหรอ เข้าไปเดี๋ยวไอ้มาสี่คนนี่ไอ้มาห้าคน เย้ย หล่นแบบ ใช่ไหมน้องชายตื่ ตบแบบเจ๊จูวัสดุก่อสร้างก่อสร้างเย้ยเกี่ยวอะไรกับเจ๊จูการตลาดเจ๊ก็ดีมาก ทุ่มอยู่ในใจจ้าโอ๊ย เจ็บเจ็บนะเว้ยเจ็บเจ็บได้ยินไหมเจ็บแจกแจกทั้งต้นทั้งดอกทั้งซ้ายทั้งขวาทั้งหน้าทั้งหลังไม่หมดเลยชึบ เออโอ้โอ้โอ้ล้อมล้อมล้อมจระเข้ฟาดหางจระเข้ฟาดหางอึโอ้ยหลบหลบหลบอย่างนั้นเหรอ เออโซ เต็มเหนียวเต็มเหนียวไอตัวขวาสุดใกล้ตายแล้วอัดอัดก่อนได้เปรียบแต่ว่าโดนลุมนี่เสียเปรียบ หมาหมู่เก่งไม่กลัวกูมาเยอะ เจ้าเฮ้ย ถูกต้องนะครับอ่าเดี๋ยวตัวสุดท้ายตัวสุดท้าย ขอแบบสวยๆสวยๆ หลบ เฮ้ยจะหลบนะ เตะส่งไปนู่นเลย เฮ้ยขอแก้แค้นอีกรอบ นะด่านนี้จะเป็นด่านสุดท้ายนะครับเพราะว่า ส่วนตัวนี้เริ่มเจ็บคอแล้วนะแล้วก็อัดคลิปนานเนี่ยมันจะทำให้ เน็ตมันอัพโหลดไม่ไหวนั่นเองได้ยินไหมครับเฮ้ยโอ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 ้ย อัสอัสอัสยาเฮ้ยนะ ดิลังกาหลังแบบนี่ โรเบโตเบคแฮม มีที่มีที่ไหนอึ๊บหลบจ้า หลบจ้าเฮ้ย วาบ นี่แจกแจกฟรีไม่คิดตังค์ไม่มีดอกเบี้ย บริการตีนฟรีครับ ตีนฟรีไหมครับเนี่ยเตะฟิวไปนู่นเลยนี่ เราต้องรอถ้า พายุหะเมคานี่พายุหะเมคา โซ วิทยายุทธช่วงนี้ อ่านการ์ตูนจีนเยอะนะฮะผมชอบมากนะการ์ตูนการ์ตูนวรยุทธ์นี่อย่างชอบ อย่างชอบอย่า ปาบอ้าวว้าวว้าวด่านนี้ยากเว้ยยากตรงนี้มันฮิวนี่แหละ หลบ ผมก็ต่อยแค่แบบพอกำไรก็พอพอกำไร you know มาทีละตัวนี่ชอบเอ้ยเดี๋ยวเอ้ยหลบหลบ อย่าเฮ้ย ฟัดมันทีละตัวนี่แหละ จับทุ่มจับทุ่มมาปับปับ นี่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 นะ นี่นะ ยังยังอือยังเฮ้ยเหลือตัวอีกตัวอีกตัว ขอแบบสวยๆหน่อย เอื้อ ว้าว โอเคครับคุณผู้ชมครับก็สำหรับเกมนี้นะครับก็ต้องขอตัดกันไปเพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับเพราะว่าถ้าอัดคลิปนานไปกว่านี้เนี่ยผมจะไม่สามารถอัพให้คุณผู้ชมดูได้จริงๆนะครับเพราะว่าเน็ตมันแย่มากๆนะครับใครที่รอเกมอื่นก็ขอโทษด้วยนะที่นี้นะครับก็ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและให้กำลังใจผมจริงๆนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมใครอยากเล่น ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับ บ๊ายบายจ้า